สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับนี่ในเกมที่ชื่อว่า Ragnarok Back to Glory นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้ก็เป็นเกม Open World MMO นะครับมีระบบที่น่าสนใจผู้เล่นสามารถซื้อขายได้แบบอิสระเลยนั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของตัวระบบประมูลที่ให้อิสระกับผู้เล่นด้วยนั่นเองณตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ลงทะเบียนแล้วอย่างเป็นทางการนะครับใครสนใจสามารถลงทะเบียนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนอกจากนี้นะครับตัวเกมยังมีในส่วนของตัวกิจกรรมสุดพิเศษนั่นเองนะผู้ชมครับอย่างแรกเลยนะครับผู้เล่นทำการลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองนะครับผมก็จะมียอดสะสมนะครับปลดล็อกในส่วนของตัวกิจกรรมเพิ่มเติมนั่นเองนะครับตั้งแต่ 300,000 นะครับลุ้นในส่วนของตัว Nintendo Switch นะครับแล้วก็ 500,000 นะครับก็จะเป็นโทรศัพท์ตัวนี้นะครับแล้วก็1ล้านนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวพวกการ์ดต่างๆนะครับแล้วก็แว่น Ray-Ban นะครับแล้วก็1,500,000นะครับจะปลดล็อกในส่วนของตัว Oppo Neo นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว2ล้านนะครับก็จะเป็น ROG 5090 นั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นของรางวัลลงทะเบียนเนาะวิธีการลงทะเบียนก็ง่ายๆเลยนะครับใช้ iOS หรือว่า Android นะครับให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้เลยอย่างเช่นผมใช้ Android เนาะกดที่ลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมาโผล่หน้าประมาณนี้นะครับให้เราทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับเพื่อสะสมยอดลงทะเบียนเพื่อลุ้นรับของรางวัลกันนั่นเองและนอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของกิจกรรมนะครับในส่วนของตัวการสร้างกิลด์กันด้วยนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวการสร้างกิลด์ด้านล่างนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเราสามารถทำการสร้างกิลด์ใส่ชื่อกิลด์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวหน้ากิลด์นะครับแล้วก็แนะนำไอเดียนะครับลิงก์กลุ่ม LINE หรืออะไรแบบนี้นะครับหรือว่าใครสนใจจะเข้ากิลด์ของผมก็สามารถ เข้าร่วมตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของตรงกลุ่มตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ก็สร้างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หา ID ตรงนี้ค้นหาได้เลยนะครับในส่วนของตัว นี่ครับ706987นะครับตัวนี้เราก็สามารถหาชื่อกิลด์ตัวนี้นะครับใครสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อสร้างกิลด์และเข้ากิลด์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการสร้างกิลด์ล่วงหน้านะครับผมลุ้นในส่วนของพวกไอเทมพิเศษภายในเกมนะครับแล้วก็เครื่องประดับต่างๆหรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับแล้วก็จะมีระบบการจัดอันดับแต้มสะสมของกิลด์ที่ได้คะแนนสูงสุดได้ฉายาพิเศษแบบ Exclusive กันด้วยนั่นเองผู้ชมครับแล้วนอกจากนี้นะครับผมสำหรับหัวกิลด์นะครับที่ทำการสร้างกิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีโอกาสได้รับในส่วนของตัวของรางวัล Apple Product Set ด้วยนั่นเองนะครับผู้เล่นสามารถสร้างกิลด์ล่วงหน้าตามที่วิธีแนะนำได้เลยนะครับให้มาตรงการสร้างกิลด์นะครับแล้วก็ใส่ชื่อกิลด์ที่ต้องการลงไปนะครับชื่อกิลด์ที่ต้องการเนาะแล้วก็แนะนำไอเดียตรงนี้นะครับอย่างเช่นสู้ไปด้วยกันลุยไปด้วยกัน ไปเล่นเกมกันเถอะอะไรประมาณนี้แล้วแต่ในนี้ก็ไอเดียมั่วๆนะครับแล้วก็ใส่ลิงก์ตัวไลน์กลุ่มนะครับแล้วก็ทำการสร้าง เนาะหรือใครไม่อยากสร้างนะครับก็เอา ID ตัวนี้ของผมมาค้นหานะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในกิลด์ด้วยกันหรืออะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับและนอกจากนี้นะครับในเกมนะครับยังมีในส่วนของตัว Guild War ด้วยนั่นเองนะครับจะเป็นศึก RO สุดเดือดแห่งซัมเมอร์นี้นะครับผมชิงเงินรางวัลมากกว่า 777,777 ดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะครับเป็นศึกรางวัลใหญ่นะเตรียมตัวสร้างกิลด์ล่วงหน้ากันเลยและนอกจากนี้นะครับผมสำหรับการสร้างกิลด์นะครับยังมีรางวัลกิจกรรมด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับก็จะมีแต้มสะสมในส่วนของตัวเซนี่นะครับผมแล้วก็เซนี่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ประดับหัวที่เราจะได้รับกันนะครับตอนนี้ก็มาทำภารกิจอย่างเช่นไปติดตามแฟนเพจทางการนะครับผมก็ให้ทุกคนเข้าไปติดตามกันหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะเราก็จะได้แต้มนะครับไปกลุ่มไลน์ทางเกมอะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวของรางวัลตามนี้เลยนั่นเองคุณผู้ชมครับเราสามารถทำการ refresh แต้มได้ด้วยนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นแต้มกิลอะไรประมาณนี้นะครับอันดับปัจจุบันอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะมีกิลต่างๆเข้ามาร่วมสนุกกันแบบเยอะเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับในส่วนของตัวกิจกรรมที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับผมให้ทำการสร้างกิลด์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของตัวแมตช์ซีซั่นนั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีการเริ่มแข่งขันจริงหรืออะไรประมาณนี้ด้วยนั่นเองเนาะอย่าลืมนะครับมาทำกิจกรรมในการติดตามแฟนเพจของทางค่ายเกมด้วยนะครับจะมีกิจกรรมต่างๆให้เราร่วมสนุกอีกเยอะมากนั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วก็ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับต้องไปลุ้นที่หน้าเพจของทางค่ายเกมนั่นเองสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถลงทะเบียนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะมาสร้างกิลด์หรือจะเข้ากิลด์ของผมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองคุณผู้ชมครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับส่วนรูปแบบการเล่นในเกมนี้นะครับผมก็จะเป็น Open World MMO เหมือนเดิมนะครับแต่ทางค่ายเกมนะครับปรับปรุงกราฟิกใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของตัวละครนะครับการใช้ skill ต่างๆหรือแม้กระทั่ง artwork ในเกมหรืออะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านอาชีพในเกมนี้ก็มาค่อนข้างครบครันไม่ว่าจะเป็นพระ Knight Wizard หรืออะไรแบบนี้ก็มากันค่อนข้างครบครันอยู่แล้วนั่นเองนะครับถ้าถามว่าในช่วงแรกนะครับอาชีพไหนน่าสนใจกันบ้างนั่นเองคุณผู้ชมครับคือในช่วง CBT นะครับอาชีพที่คนเล่นกันเยอะๆนะครับก็จะเป็นพระ นะครับผมหรือ Priest นั่นเองนะครับแล้วก็ Knight นะครับหรือว่าจะไปเล่นตัว damage พวกนักเวทหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผมชอบตัวละครไหนอาชีพไหนก็เล่นอาชีพที่ท่านสนใจได้เลยนะครับแต่อาชีพพวกพระหรือ Knight นะครับในช่วงแรกเป็นอาชีพที่แบบหาปาร์ตี้ง่ายหรืออะไรแบบนี้นั่นเองเนาะรูปแบบการเล่นอื่นๆนะครับก็จะเป็นการเล่นตามภารกิจตามเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับจะมีพวก quest ต่างๆให้เราได้ทำกันนะครับการฟาร์มทรัพยากรต่างๆเนี่ยครับ การต่อสู้ในเขาวงกตนะครับ การต่อสู้กับเหล่าบอสหรืออะไรแบบนี้เพื่อทำการฟาร์มทรัพยากรนะครับ นอกจากนี้นะครับในเกมนี้ก็ยังมีพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆ ภายในเกมอีกด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับ มีพวก artwork สวยๆนะครับ มีตัว cutscene ที่เป็นการ์ตูนหรืออะไรแบบนี้ให้เราได้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับ มีพวกสัตว์ขี่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโฮลิ่งแมวหรืออะไรแบบนี้ที่เราสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมภายในเกมได้ด้วยนั่นเองคุณผู้ชมสำหรับใครที่กำลังมองหาในส่วนของตัวเกม Ragnarok นะครับ อยากจะเล่นเกม Ragnarok ที่เล่นง่ายๆนะครับ มีระบบ auto ช่วยเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ อำนวยความสะดวกกับผู้เล่นหรืออะไรแบบนี้นะครับ มีพวก artwork ตัวละครต่างๆ ให้เราได้ชมกันแบบสวยงามนะครับสำหรับเกม Ragnarok Back to Glory นะครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าเพิ่มเติมกันนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั่นเอง นอกจากนี้นะครับตัวเกมยังมีในส่วนของตัวกิจกรรมสุดพิเศษนั่นเองนะผู้ชมครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผู้เล่นทำการลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองนะครับ ผมก็จะมียอดสะสมนะครับปลดล็อกในส่วนของตัวกิจกรรมเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ตั้งแต่ 300,000นะครับลุ้นในส่วนของตัว Nintendo Switch นะครับแล้วก็ 500,000นะครับก็จะเป็นโทรศัพท์ตัวนี้นะครับแล้วก็1ล้านนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวพวกการ์ดต่างๆนะครับแล้วก็แว่น Ray-Ban นะครับแล้วก็1,500,000นะครับจะปลดล็อกในส่วนของตัว Oppo Neo นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว 2 ล้านนะครับ ก็จะเป็น ROG 5090 นั่นเองท่านผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นของรางวัลลงทะเบียนเนาะ วิธีการลงทะเบียนก็ง่ายๆเลยนะครับ ใช้ iOS หรือว่า Android นะครับ ให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้เลย อย่างเช่นผมใช้ Android เนาะ กดที่ลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมาโผล่หน้าประมาณนี้นะครับ ให้เราทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ เพื่อสะสมยอดลงทะเบียน เพื่อลุ้นรับของรางวัลกันนั่นเอง อย่าลืมเข้ามาลงทะเบียนล่วงหน้ากันเยอะๆนะครับ เพราะว่าในแต่ละ step นะครับเราจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมไปทำการสร้างกิลด์หรือว่าจะอยู่กิลด์ผมก็สามารถเข้ามาในส่วนของตัวกิลด์ที่แนะนำต้นคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมมาลงทะเบียนล่วงหน้ากันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ